ด้วยบุญนำพาลูกชาวนาลูกบ้านดอนจากบ้านมันนกไร้คอนได้สัญจรสู่วงการจากแห่งมันเกิดที่ตะเลิดแสนทรมานจบที่แต่สงสารอยู่วงการสร้างความตั้งใจไปหลายปีวงการนี้เหมือนมีกำบังเพราะอยากเป็นจังดังที่เคยมันคิดครั้งก่อนมาโชคยังดีที่แบบมีเมตตา ว่าไม่สัญญาจะไม่ลืมพระคุณ มันเล็กไงมีใจเสียซองมันเล็กไงมีใจเสียซองแค่จากพี่น้องแค่หลังของอยู่ ยังกิน บริไลทุกคนคือเป็นบุญของผมที่สอนสู้เอาไว้เป็นใจเคยไปดูว่า เป็นน้อยที่บอกว่าลืมในตอนนี้ที่ว่าสิ่งนี้บอกเตือนมาฝันแต่ละพี่ชีวิตสิบ่ลืมว่าคุณทาน สิบ่ ลืมว่าคุณทานพระคุณทาน เอาความพี่น้อง สู้จังหวะในพี่น้องครับ ครับขอบคุณนะครับรอยยิ้มและเสียงปรบมือรางวัลน้ำใจทุกบาททุกตังค์ที่มอบให้ปีนี้ผมมีโอกาสได้มาดูคือทุกๆปี คณะมาสถานที่นี่ก็โอ้หลายปีพอสมควรเนาะ
ฟ้าว่าไม่ตั้งแต่ซุปเปอร์โชว์คุณบอกพ่อ
กสิแมนปานนั้นแหละคือ
แม่นครับถ้ารอบสุดท้ายน่ะเป็นซุปเปอร์โชว์ระเบียบประถมนะครับ
ไป
ครับส่วนมากกสิมาทางฟังตลาดลาวฟังศูนย์อบรมเนาะ
ครับ ครับก็ถือว่าอู้หลายปีอยู่พ่อครับ5 ปีก็ได้5-6 ปีพุ่นละครับ
ครับ ก็เป็นครั้งสุดท้ายได้มากับปฐมบ่
แมนครับเป็นหมอลำซุปเปอร์โชว์ครับรอบสุดท้ายที่ได้มาหาพี่น้อง
ครับดีใจนึกว่าสิบ่ได้มาหาพี่หาน้องแล้วนะครับเพราะว่าปกติคิวงานลงแถวพระทองเขาบ่ค่อยมี
นะครับ แม่น
สิลงฟังบางประกงเป็นส่วนมากนะครับ
ครับ
ยักษ์ใหญ่ใส่สวยย่างกับท่านหนันฟังบ่ายโมงตอนแรกว่า
ครับ
สิเล่นบ่นอหรือสิบ่เล่นนอก็เลยคิดว่าพี่น้อง
ครับ
พอนั้นที่ทีมงานสิมีโอกาสเพราะว่าปีนี้ พี่น้องชาวอีสานพี่น้องทั้งภาคเหนือภาคกลาง
ครับ
ส้นไปทั้งพุ่นครับ ช่วยการต้อนรับกับหมอลำขอนแก่น พอสมควร
ครับ
ก็เลยบ่มีคิวมาหาพี่น้องมาอยู่เดือนละ4 เดือนมาเทื่อนึงมาเดือนละเทื่อละมือ
ครับเพราะของบอลละน้อยปีนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพี่น้องทั้งเขตภาคอีสานคณะเจ้าภาพ
ครับ
ก็เลยบอกว่าได้มีคิวทำกรุงเทพทันใดพี่น้อง
ครับผมมาครั้งนี้ก็หวังว่าพี่ คง ให้กำลังใจกับลูกกับหลานกับพี่ ระเบียบศิลปินหน้าเก่าหน้าใหม่นะครับซึ่ง
ครับ
ปีนี้ก็ได้มีศิลปินหลายๆคนนะครับที่มาสังกัดกับระเบียบวาทะศิลป์ ไปกับพี่กับน้องในการต้อนรับและให้กำลังใจกับศิลปินเหล่านี้เพื่อได้มีกำลังใจในการที่ สารวัฒนธรรมด้านหมอลำเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อโดยเฉพาะปีนี้ครับที่งานระเบียบวาทะศิลป์ครับการได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ในหลายทางนะครับก็จะเป็นทางช่องทีวีทางรายการต่างๆครับเป็นทางฝรั่งต่างๆครับให้โอกาสกับระเบียบวาทะศิลป์ให้เกียรติกับหมอลำก็ว่าได้นะครับ
ครับ
จัง ศิลป์ได้รับเกียรติจากจ้างของพ่อเอกก็ขอฝากเด้อพี่น้องเด้อละครทางช่องวันนะครับนั่นก็คือเรื่องมนต์ กลองนะครับการตอนนี้การเบิ่งในแอปหลายที่สุด
โอ้
ภายในมือเดียว
ป้าด
ลงฉายมือเดียวเราคน ไปเบิ่งหลายที่สุดเป็น เพิ่นว่าทางโมโนมาทุบสถิติใหม่
ครับ
ว่าปกติคนก็สิเบิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะมีขึ้นยอดเนาะ
ครับ
อันนี้เบิ่งภายในมือเดียวนะครับ ทุกสถิติของแอปโมโนแม็กนะครับจะนำฝากพี่น้องไปเพื่อว่าเข้าไปเบิ่งอะไรเรื่องพี่น้องเรื่องอีสานตุซี่นำแสดงโดยต้าวหยองของเฮาครับเป็นตัวนำเป็นทั้งพระเอกเป็นทั้งนางเอกแล้วก็มีปอมีเม
ครับ
มีตุมตามมีอัพนากรแล้วก็กลุ่มศิลปินดารา คนนะครับฝากน้องติดตามแน่นะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งของต้าวหยองคือทางช่อง8ครับไอ้หนุ่มรถไถนะ ครับผมอันนี้การถ่ายทำไปเสียแล้ว
ครับ
ต้อนรับของเพจทองธนากรออนแอร์ เป็นมือแรก
ครับ
มือนี้วันที่26
เริ่มแล้วมื้อนี้พ่อ
ที่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับนั่นคือมนรักลูกทุ่งทั้งช่องสามเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเปิดเบิ้งทีวี ตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปนะครับ
ครับ
4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับฝากพี่ฝากน้องแน่มนรักลูกทุ่งนะครับสำหรับหนังใหญ่ใกล้สีจบแล้วล่ะ
เรื่องยังวะ
<laughs> นั่นก็คือเรื่องหอแต๋วแตก
ครับ
อีหยังก็ล่ะภาคยังบุล่ะ
อันซื้อจำภาพกูได้ที่14นะครับอันจะบอกกันเด้อพี่น้องเด้อ
โดยเฉพาะความภาคภูมิใจของลูกอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
ครับ
ได้รับเกียรติจากยังบอกบิ๊กแอดตีคุณเอกเป็นว่า
ครับ
คุณหมูบิ๊กแอดครับ
บิ๊กแอดนะครับได้ทาบทามทีมงานระเบียบวาทะศิลป์
ไปทัวร์คอนเสิร์ต
ไปทัวร์ออสเตรเลียนะครับพี่น้องนะครับประมาณ50ชีวิต ขันไป 300เพราะว่าเครื่องบินซีลั่นหมดแล้ว
เผย
โอ้ย
ตามเลย
น้ำหาไผ่
ประกาศ
น้ำหาไผ่ลูก
น้ำหาหมองสิล่ำจ้า
เดี๋ยว
ไม่ได้ง่ายรู้เอง
สัมภาษณ์มันคือเก็บ200มันคือมันเก็บอะไรก่อน
ที่แรกเกินประมาณพี่เก็บ183 บาท 50 ตังค์แล้วปัญหาขึ้นท่อนยากคนว่า เอา200เลยคนว่า
50 ตังค์เอามาอย่าง
เอาไปจ่ายค่าไฟดิ น้ำห่างน้ำมือคนเก็บเอาไว้ที่50 ตังค์กันน่ะ
ไม่เอาลูก
อันคือว่า มีตลกมือนี้
ฮะจะมาเบิ่งตลก
จ้า
โอ้เพิ่นจะเพิ่นมากแล้วล่ะเพิ่นจะมาเบิ่งตลก
อันแห่บวชไหมแห่นาคบวช
โอ้เขาบวชไปก็แห้งแล้วเนี่ยล่ะ
ฮะ
บวชแล้ว
เขาบวชไปแล้ว
เขาแล้วแล้ว
แล้วเลยเนี่ย
แห่แล้วตี
แห่แล้วเนาะ
ตัวเป็นไผ่สั่น
ล่าสุดจำไม่ได้แล้ว
ผู้สาวนาคสิ
แบบพี่เติ้ลค่ะ
หายจังเลยก่อนแฟนพี่เติ้ลหายจังไงก่อนพอวงจักเถีย
เดี๋ยว
จะเบิ้ลไทยเนี่ย
แฟนพีเติ้ลบาลีเด่นไปอย่างแฟนพีเติ้ลมาบอกเพื่อนบอกน้ำดีๆ
นั่งไหนยาเท่า
ถามพี่น้องนั่งใส่มือเนี่ย
ลำไหนคะพ่อ
ให้อยู่ว่ามีเท่า
ไม่มีค่ะวันนี้ไม่มี
เดี๋ยวละเชิญพี่น้องแน่บอกพี่น้องน้ำไปเพิ่มมืออื่นบ่ไก่ให้พี่น้องไปน้ำ
พรุ่งนี้ไม่ไกลนะคะสถานที่ไม่ได้ย้ายแน่นอนนะคะพรุ่งนี้นะคะ
เรียนใช้ความว่าไก่
วัดไทยสามัคคีอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
เอาสิซาเอามือนี่มาแล้วอยากลองให้อยากเตยพี่น้องฟังพนะ
ใครอยากเต้ยคะ
นี่ไงคุณพ่อเรานี่ไงสองพ่อนี่ไง
ไม่เหนื่อยนะคะแก่แล้วนะคะ
เอ้าถ้าเถ่าคนนี้อยากบ่มีกำลังเตย
อ๋อ
ถ้ามีกำลังให้เตยนะเถอะ
ตรงนี้ให้คนละเพลงก็พอเดี๋ยว1669มารอ
เอาพยาบาลแล้วก็คุณหมอออกมาประคับประคองไว้เลยค่ะ
มา
ผู้ซอยออกมา
ลงฮักเมียเขากับเอิญสั่งน้องช่วงนี้จากสองหัวหน้า
เดี๋ยว
อย่าง
คือว่ามันมีตลกช่วงนี้คือเล่นโดนแท้ ย่ามาดูคนแก่ร้องเพลง
พระเอกนี่นี่อะไร
เดี๋ยวช่วงนี้
ที่ได้แสดงหนังนี่นี่อะไร
ยังไง
ไอ้หนุ่มรถไถของเขาอันนี้ไอ้หนุ่มกินหนูเลย
เอาช่วงนี้วัยรุ่น EVN สักสองผลงานเพลงกันแล้วครับ
ลูกขึ้นว่าแล้วพี่น้อง EVN ขอเสียงคนโสดเลย ตัวแค่บอกปุ้ย
ปลดปล่อยได้นะครับวันนี้นะครับสายผ่อนภูมิแล้ว
ลูกหา ก่อนหูมาก่อนว่าน้องมีผัวปากจิตปากใจฮักจนเมามัวที่จะถอนตัวคือสิบอก ผู้สาวมีผัวแล้วเบิ่งมุมไหนมาสวยลาวันหัวใจเสียแก่ขา สั่นเมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตามา อยากเอาไปหาญาติคนเขาด่าว่าเฮามันสัวยานคือปืนของผู้เป็นผัวบอกกล้าเฮ็ดสัวคือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บขังเอาไว้ภายในกฎหมายบางบอกบอกมีข้อใดเป็นผู้ทางใจบอก ดอกนา ลงทางเมียโอ้ ท่านเบากระยานคนใจ จำต้องถือ กอดความเหงา ปัดน้ำที่ทอ เก็บไว้ในใจยามเห็นกับผัวอย่าเอาไปบอกได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกลาเสียงยานผิดต้นงิ้ว ถ้าวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิเป็นอาสา เบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยเจ้าเหตุสร้างน้องเป็นแม่ อายก็สิเอา เรื่องอดีต